สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากค่ายของทางบริษัททินเรียนมอเตอร์ไทยแลนด์ครับกับแบรนด์ที่ชื่อว่า Alpha Volantis หรือว่า alphaV นะครับซึ่งจริงๆแล้วมีการเปิดตัวรถรุ่นนี้มายาวนานพอสมควรแล้วนะครับเนื่องจากว่าเราก็ได้เห็นกันนะครับตามท้องถนนบ้าง รวมถึงจะมีรุ่นที่เป็นรุ่นพิเศษที่ผลิตขึ้นมาก็คือรุ่นของ SR Special แต่ณวันนี้ครับมีการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการอัปเกรดเพื่อที่จะให้มีความสปอร์ตมากขึ้น มีการพัฒนาในเรื่องของระบบต่างๆ เอาใจคนที่มีการ request เอาไว้ว่าอยากจะให้ปรับปรุงตรงนู้นตรงนี้นะครับ รวมถึงราคาจับต้องได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือรถที่อยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะครับกับ Alpha Volantis Strike Edition ครับนี่เลยนะครับ ซึ่งณขนาดนี้ครับผมได้ลองทดสอบขับขี่แล้ว พร้อมกับจริง ๆ แล้ววันนี้เปิดตัวกันไปแล้ว หลาย ๆ สื่อมวลชนก็คงจะได้เห็นตัวจริงกันไปแล้ว แต่ว่าผมจะมาเจาะลึกให้ทราบกันว่าสำหรับตัวที่เป็นตัว Strike Edition เนี่ยนะครับมันมีอย่างไรบ้าง Alpha Volantis Horizon 300 Strike Edition เป็นยังไงเรามาลองฟังกันดูครับ สำหรับตัว Horizon 300 Strike Edition นะครับก็ถูกยกระดับในเรื่องของการดีไซน์ใหม่หมดเลยครับ ภายใต้คอนเซปต์ของ Strike Edition นะครับเพื่อที่จะให้รูปลักษณ์นั้นมีความสปอร์ต แล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ ทีมออกแบบนั้นก็มีประสบการณ์แล้วก็กวาดรางวัลออกแบบมามากมายนะครับจากทาง Alpha Volantis เอง ซึ่งเทคนิคตรงนี้ครับเรียกว่าเทคนิค Gradation นะครับซึ่งมีบทบาทในการเติมแต่งทำให้ตัวของ Horizon 300 Strike Edition นั้น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ โดยการเสริม part ชิ้นส่วนต่างๆ เข้ามาในตัวรถนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดบางจุด เพื่อที่จะให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือว่ารถนั้นมีรูปทรงที่มี aerodynamic มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการจัดการลมที่ปะทะตัวรถครับทำให้ผู้ขับขี่นั้นสามารถที่จะมีคุณภาพในการขับขี่แล้วดีขึ้นนั่นเองนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าครับกับครอบวงไฟหน้าที่มาพร้อมกับหมวกไฟหน้านะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็น Ring Cover with Headlight Cap ครับ เป็นสีดำโค้งมนช่วยทำให้แสงไฟหน้านั้น เวลาขับขี่นั้นไม่สะท้อนขึ้นมาระดับสายตา แถมยังทำให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ถัดมาก็เป็นชุดครอบแตรครับ มาพร้อมกับตัวของฝาครอบสีดำหรือว่า Front Panel Cover ครับทำให้ดูแล้วเท่แล้วก็น่าค้นหามากขึ้นนะครับ พร้อมกับตัวของช่องดักลมด้านหน้าครับ ซึ่งออกแบบมาใหม่เป็นสีแดง Alpha Red เพิ่มลูกเล่นความสปอร์ตแฝงเอาไว้กับชิ้นงานได้อย่างลงตัวครับ นอกจากนี้ครับยังมีการเพิ่มฝาครอบเรือนไมล์ที่เป็น Full Digital นะครับแบบ LCD สีดำเป็นสีดำที่เราเรียกว่าเป็น Piano Black ให้มันโดดเด่นมากขึ้นครับ ที่สำคัญนะครับยังมีในเรื่องของครอบกล่องเก็บของสีดำด้านหน้า หรือว่า Front Pocket ออกมาให้นะครับ รวมถึงมีตัวของช่องพอร์ตเติมไฟครับสำหรับการใช้ USB ถึง 2 ช่อง แล้วก็กล่องเก็บของที่อยู่ใต้เบาะก็สามารถที่จะเก็บของได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สิ่งที่มีการอัปเดตมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้คนที่ขี่ Alpha Volantis Horizon 300 Strike Edition ขี่แล้วมีความสุขมากขึ้น ก็คือในเรื่องของตัวการอัปเกรดระบบกันสะเทือนด้านหน้าครับ เป็นสีดำใหม่แบบ telescopic นะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ส่วนด้านหลังครับเป็นโช้คคู่ครับ ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะปรับค่า preload หรือว่าค่าความนิ่งความแข็งของสปริงได้ถึง 5 ระดับนะครับ วิธีการก็ปรับไม่ยากครับผมก็คือเลื่อนเลื่อนตามระดับที่ต้องการเท่านั้นเองครับ ซึ่งนี่ก็คือเรื่องที่ทาง Alpha Volantis นั้นมีการพัฒนาตามคำเรียกร้องของลูกค้าครับ รวมถึงในเรื่องของตัวระบบเบรกครับ ก็ยังคงเป็นเบรกที่เป็นดิสเบรกหน้า แล้วก็ดิสเบรกหลังนะครับ มาพร้อมกับตัวของระบบเบรกที่เป็น SBS หรือว่า Share Brake System นะครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันดีก็คือ Combine Brake นั่นเองครับ อีกส่วนหนึ่งเลยครับที่สำคัญเลยก็คือตัวของเบาะนั่งนะครับ ก็มีการดีไซน์ใหม่แบบ 2 ตอนทำให้ผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารนั้นสามารถที่จะนั่งแล้วสบายมากขึ้นนะครับ มาพร้อมกับตัวของด้ายสีแดงและเพิ่ม tag label ครับของคำว่า Strike Edition เพื่อให้มีความโดดเด่นเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่านี่ก็คือรุ่นของ Strike Edition นั่นเองครับ รวมถึงมาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านท้ายของรถนั้นมีการออกแบบใหม่นะครับ มีการเพิ่มบาร์ท้ายสีดำครับ หรือว่าตัว Handle Holder ครับ เพิ่มความดุดันมากขึ้น แล้วก็ยังมาพร้อมกับกรอบครอบไฟท้ายสีดำหรือว่า Cover Tail Lamp ตัดกับไฟท้าย LED สีแดง ซึ่งต้องบอกว่าสว่างมากๆนะครับ แล้วก็เพิ่มความเท่ให้ไม่เหมือนใคร เวลาที่ขี่ตามนี่บอกเลยว่าเป็นจุดเด่นมากๆครับ จะมีในเรื่องของตัวช่องดักลมขนาดใหญ่นะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาครับ เราเรียกว่าเป็น Side Air Vent ทำหน้าที่ลดแรงปะทะของอากาศ แล้วก็นำไประบายความร้อนใต้ U-Box ด้วยนะครับ รวมถึงจะมีโลโก้ Horizon สีแดงครับ หรือเป็น Red Logo Horizon เพื่อที่จะให้มีความดุดันมากขึ้น สิ่งที่ต้องบอกว่าน่าชื่นชมครับ ก็คือในเรื่องของ graphic design เพื่อที่จะให้ดูแล้ว ตัวของ Horizon 300 Strike Edition นั้นมีความเป็น Premium Scooter มากขึ้นครับ เริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของตัวป้าย Emblem นะครับ ชื่อรุ่น Horizon นั้นก็ออกแบบใหม่ครับ เป็นตัวอักษรนูนทั้งด้านหน้าด้านข้างนะครับ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของตัวสติกเกอร์ให้เห็นว่าเป็น Strike Edition มากขึ้น เพื่อที่จะบ่งบอกว่านี่คือรุ่นพิเศษโดดเด่นมากกว่าใครครับ มาดูกันต่อครับสำหรับเรื่องของเครื่องยนต์ครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 276 ซีซีครับ มีอัตราเร่งที่ดีตอบสนองตั้งแต่ช่วงต้นกลางนะครับ แล้วก็ปลายเกียร์หรือว่าความเร็วปลายก็สามารถทำได้ดีทีเดียวเลย ที่สำคัญครับก็ยังมาพร้อมกับในเรื่องของการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างครับที่มาให้เราใช้ได้อย่างดิบดีเลย ก็คือเรื่องของระบบไฟที่เป็นไฟ Full LED ทั้งคันนะครับ ทั้งไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้าย ไฟหลัง ไฟต่ำไฟสูง หรือแม้กระทั่งตัวที่เป็น Daytime Running Light ครับก็มีมาให้ และที่สำคัญก็คือว่าตัวของจอ Full Digital ที่เป็น LCD นั้นก็เป็นมาตรวัดที่บ่งบอกอย่างชัดเจน มองเห็นแม้กระทั่งเวลากลางวัน หรือว่าเวลากลางคืนครับสำหรับตัวของล้อแม็กนะครับก็เป็นล้อแม็กขนาด 12 นิ้วครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าใช้ในเรื่องของตัวยางเป็นยาง tubeless ก็คือไม่มียางใน โดยยางหน้าครับจะมีขนาด 120 70 12 แล้วก็ยางหลังก็จะใหญ่ขึ้นก็คือ 130 70 12 ครับ ระบบพักเท้าซ้อนท้ายของคนซ้อนก็ง่ายมากนะครับ เพราะว่าใช้วิธีการกดปุ่มครับที่อยู่ข้างๆนี่แหละ แล้วก็แค่เขี่ยไปครับ มันก็จะเด้งออกมาแล้ว แค่นี้เองนะครับ รวมถึงในเรื่องของเบาะหลังที่ผมบอกว่ามีการออกแบบมานะครับ ให้นั่งสบายมากขึ้น ซึ่งแน่นอนเราก็ลองนั่งดูก็จะเห็นได้ว่า มันนั่งได้เต็มกว่าตัวรุ่นที่เป็นตัว standard หรือว่าตัวที่ตัว SR นะครับผมนั่งได้เต็มที่เลย แต่ที่จริงๆแล้วเนี่ยสำคัญเลยก็คือว่าที่นั่งของคนที่เป็นผู้ขับขี่ครับเบาะค่อนข้างใหญ่ แล้วก็นั่งสบายออกแบบมาเหมือนกับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปทรงนิดๆหน่อยๆนะครับทำให้เวลานั่งนั้นมีความสบายมากขึ้นครับ สำหรับ Alpha Volantis Horizon 300 รุ่น Strike Edition นะครับ ณ ขณะนี้ครับพร้อมแล้วที่จะให้คุณมาจับจองกันได้ครับ มีมาใหม่ทั้งหมดนะครับ 3 สีครับก็คือ Deep Space Black หรือว่าสีดำเงาตัดด้วยสีแดง เพิ่มในเรื่องของลุคสปอร์ตดุดันน่าค้นหาครับ ตามต่อด้วยสี Hazy Sky Gray ครับ หรือว่าสีเทาทันสมัย ที่ต้องบอกว่ามีระดับดึงดูดทุกสายตา รวมถึงณขณะนี้ที่ผมกำลังรีวิวอยู่ ก็คือสีของ Alpha Blue ครับ หรือว่าสีที่เป็นสีน้ำเงินเอกลักษณ์ของ Alpha Volantis สปอร์ตสวยงามอย่างลงตัวครับ จริงๆแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับตัวของ Alpha Volantis Horizon 300 Strike Edition นั้นก็ถือว่าเป็นรถที่เป็นสกูตเตอร์พรีเมียมที่ดูแล้วสวยออกแบบมาดีกว่าเดิม แล้วก็มีการตกแต่งที่ดูเด่นมากๆนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าปรับปรุงพัฒนาทำให้รถคันนี้เนี่ยขี่ดีมากขึ้นนะครับณขณะนี้ครับก็เปิดตัวกันไปแล้วอย่างที่บอกไป แล้วก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ จริงๆเลยราคาที่เขาเปิดตัวนะคราวนี้เนี่ยอยู่ที่ 129,900 บาทครับ แต่ณขณะนี้ครับเฉพาะ 60 คันแรกนะครับลดราคาลงไปครับเป็นราคาพิเศษอยู่ที่ 119,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ย้ำนะครับมีเพียงแค่ 60 คันทั่วประเทศนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่สนใจสำหรับตัวของ Alpha Volantis Horizon 300 Strike Edition คันนี้ก็รีบไปจับจองหรือว่าไปลองทดสอบได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วศูนย์บริการของ Alpha Volantis นั้นก็มีรถให้ทดสอบกันอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับตัวของ Alpha Volantis Horizon 300 Strike Edition นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีการปรับปรุงพัฒนา แล้วก็ออกแบบใหม่ให้มันดูมีความเป็นสปอร์ต PremiumScooter มากขึ้นกำลังเครื่องนั้นเหลือเฟือ ขี่ง่าย และที่สำคัญก็คือว่าไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับ ที่สำคัญครับเป็นรถของคนไทยที่มีอะไหล่เพียบพร้อมครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้บริการนะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าคุณลองไปดูที่ศูนย์บริการของ Alpha Volantis แล้วก็ลองทดสอบดูไปดูตัวจริง ๆ ไปสัมผัสตัวจริง ๆ ดูว่ามันสวยจริงหรือเปล่านะครับ แล้วมันขี่ดีจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณชอบในรูปแบบหรือว่าสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร มีรถที่ออกแบบดีไซน์มาเพื่อคุณโดยเฉพาะ Alpha Volantis ตัวนี้นะครับสำหรับตัว Strike Edition เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทาง t i r i a n Motor Thailand ครับ ที่ส่งรถมาให้ผมได้ทดสอบกันนะครับ แล้วโอกาสหน้าก็คงจะได้มีเรื่องราวสำหรับตัวของ Alpha Volantis ตัว Horizon 300 Strike Edition ให้เพื่อนๆนั้นได้ชมอีกครับ วันนี้ครับขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ